สวัสดีครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ ข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ ยืดสามมิลถาวรนะครับ อันนี้ งานเนียนเลยครับ ซื้อขาดนะครับ แล้วก็ หมกปะเก็นนะครับ เอาไปใส่ไม่มีปะเก็นนะครับ ไม่ต้องปาดหัวลูกสูบนะครับ หลบวาล์วอย่างเดียวนะครับ ตามที่แคมใช้นะครับ ยกเยอะยกน้อยนะครับ นี่ครับ งานเนียนนะครับ นี่ยืดยืดแล้วนะครับ จะมีรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวใส่ลูกปืนข้างข้อไปจะไม่เห็นรอยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับ ก็ตั้งบนนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปตั้งบนแท่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังศูนย์ยังไม่ได้เลยนะครับ ศูนย์ยังไม่นิ่งเลย นี่ครับ ยังวิ่งกระโดดกระโดดอยู่เลยครับ นี่ครับ ก็ กระโดดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ นี่ครับ กระโดดมากอะ เห็นเลยครับว่ามันไม่นิ่งนะครับ แกว่งแกว่งเยอะมาก เดี๋ยวก็วิธีตั้งศูนย์ก็ตั้งให้ดูกันอีกนะครับ ข้อเหวี่ยงก่อนส่งงานนะครับ ตั้งศูนย์ให้ทุกตัวนะครับ เน้นเน้นให้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าเวลาส่งกล่องแตกรางแตกก็ไม่ต้องรับของนะครับ เพราะว่า มีการโยนแน่นอนครับ ถ้ารางทะลุออกมานะครับ ข้อเหวี่ยงมันจะเบี้ยวนะครับ แต่ว่าก็ทำห่วงแน่นอยู่ นะครับ นี่ครับ เคาะแรงครับฝ่าจะไปนะครับ เพราะว่าข้อเหวี่ยงผมไม่ได้เชื่อมนะครับไม่ได้เชื่อมข้างเอาไว้เวลาซ่อม service ง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง เจียก่อนแล้วค่อยอัดออกนะครับ อัดออกได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อัดออก ไม่ได้อัดตอนเข้าให้ดูนะครับ ไม่ได้อัดตอนเข้าให้เพื่อนๆดูว่ามันแน่นนะครับ ประมาณไหนนะครับ อันนี้ครับเคาะไป นะครับ ก็ใกล้จะตรงแล้วนะครับ ใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไดอันเกตนะครับ บนแท่นกลึงจับอีกนิดนึงนะครับ ก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่ะเดี๋ยวดูแสงก่อนนะครับ เก็บงานอีกนิดเดียวนะครับ อืม อ่าอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะนิ่ง อ่าเดี๋ยวเคาะหาก่อน นะครับ เคาะเรื่อยๆครับ ข้อเหวี่ยงถ้ายืดดีนะครับ เคาะไม่นานก็ตรงแล้ว นะครับ อยู่ที่การอัดของเราด้วยนะครับ ถ้าเราอัดดีมันก็ตรงง่าย แต่ถ้าเราอัดไม่ดีมันก็เละเทะนะครับ ปิ้นนะครับ ตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ตรง เวลาเคาะก็มีเทคนิคนะครับ เคาะเบี่ยงเข้าเบี่ยงออกนะครับแล้วแต่ข้อเหวี่ยงนะครับอ่าเนี้ย ตรงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ใช้สายตาดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันบนแท่นกลึงดีกว่าครับ ป่าดูแท่นกลึงกันครับ นี่ก็เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ เปิดแท่นเลยเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน อ่ะมาดูกันครับ อ๋อขออภัย ลืมใส่เกียร์ครับ เป็นเกียร์ว่างนะครับ อ่านี่ครับ แล้วเลื่อนเข็มเข้ามาครับเลื่อนเกจเข้ามา นี่ครับอ่ะ เลื่อนเข็มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ความแม่นยำนะครับก็พอใช้ได้นะครับ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เพราะว่าเข็มตัวนี้นะครับ โดนลมนิดนึงมันก็กระดิกแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่านิ่งนะครับใช้ได้นะครับส่งงานลูกค้าได้นะครับแบบนี้ นิ่งมากครับไม่สะท้านเลยนะครับ อ่า ก็ โดนเบาๆก็ กระดิกแล้วนะครับเข็มนะครับนี่ครับ เห็นไหมค่อนข้างจะ ดีอะนะครับแต่ถ้าใครตั้งแล้วนิ่งเลยเนี่ย นะครับ แบบเหมือนไม่ได้หมุนข้อเหวี่ยงเลยนะถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ยอมรับเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ โดนแค่ลมก็กระดิกแล้วครับเข็มนะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่อ่ะเปิดดูใหม่ครับ ก็ผมจะสังเกตตัวในเอานะครับ ถ้าตัวในนิ่งไม่กระดิกเลยอ่ะ เนี่ยแบบนี้นะครับผมก็เอาแล้วนะครับนิ่งนิ่งมากเลยครับ อันนี้ค่าผิดพลาดไม่ถึงถ้าไม่ถึงสองจุดอะนะครับ ไม่ถึงหนึ่งช่องอะครับไม่ถึงหนึ่งจุดอะประมาณครึ่งจุดอะครับ ครึ่งจุดก็ลองวัดเอาอะครับ ว่ามัน นิ่งแค่ไหนนะครับ ก็ส่งงานลูกค้าได้นะครับอัดเข้า อัดลูกปืนข้างข้อเข้านะครับอันนี้ก้านก็ เป็นก้านหมกปะเก็นนะครับนี่ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับ ก็ยังตึงๆอยู่นะครับเดี๋ยวหยอดน้ำมันให้นะครับจะได้ลื่นๆก็สนใจสั่งทำได้ครับข้อเหวี่ยงนะครับ